เอาละครับผมขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Corpse Party อี พี สี่กันนะครับ <coughs> โอเค มาต่อกันเลยครับผมหลังจาก part ที่แล้วเรา อ่า เรียกว่าไงนะ มาเก็บไอ้ดวงวิญญาณตรงนี้ใช่ไหมเราก็ได้กุญแจ อ่าเรียกกุญแจ in infirmary key นะครับ มันเป็น อ่า เรียกว่ากุญกุญแจ อ่า อะไรแล้ววะ <laughs> กุญแจ อ่า อ่า อะไรวะ <laughs> infirmary เขาเรียกว่า เอ่อ ห้องพยาบาล เออ ใช่ใช่โอเค ก็ เดี๋ยวก่อนนะ ห้องพยาบาลอยู่ตรงไหนครับ <laughs> ห้องพยาบาลอยู่ตรงไหน เราจะต้องไปหากัน โอเค เอ่อ กด save จะไปเสียงเพลงหายไปเลยนะครับ เหมือนเราตอนที่เรามาชั้นนี้หรือเปล่า เอ้ย ตรงนี้มีกระดาษเลยด้วยครับ แล้วสภาพ <laughs> เละเลย เอ่อ เช็ค There has written อ่ะฮะ มี มี อ่า เป็นรอยมือที่เขียนเอาไว้อยู่นะครับ เป็นรอยมือที่เขียนไว้บนพื้นนะครับ เขียนว่า ฉันคือ กอเนอร์เหรอครับ พี่ อ่า tendon in my I can tendon เหมือนว่า <coughs> ไอเรียกว่าไงดีวะ ไอเส้นเอ็นเหรอครับ เขาเรียกว่าเส้นเอ็นตรงตรงข้อเท้าของฉันอ่ะมัน อ๋อ ถูกตัดไปครับ มันแย่มาก มันเลือดเลือดไหลไม่หยุดเลย ได้โปรดอย่ายอมแพ้ ฉันต้องการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพวกเพื่อพวกเรา โอเค ฉันจะ ฉันจะแบบ อ่า เรียกว่า document มันเป็นแบบ อืม ทำไอ้นี้ไว้เหรอครับ ทำโน้ตไว้เหรอ ที่ฉันได้เรียนรู้มา แล้วก็หวังว่าสามารถใช้ข้อมูลตรงนี้เพื่อที่จะช่วยตัวเองให้ปลอดภัยได้นะ อ๋อของไอ้คนนี้นะครับ อืม สภาพนี่เละเลย โอเค เดี๋ยวไปหา อันนี้ห้องอะไรครับ เอ่อ คัตเตอร์คอเซนอ่าฮะทำไมมีเสียงอะไรเพิ่มมาด้วยวะ เหมือนได้ยินเสียงอะไรเพิ่มมาด้วยนะครับ อ่า แล้ว แล้วข้อมูลที่มันให้มาคืออะไรอ่ะ ข้อมูลที่ไอ้นี่ให้มา เฮ้ย อ๋อ นี่ไงครับ โอเค อย่างแรกเลยนะ หน้าต่าง ประตู แล้วก็ข้างนอก นอกกำแพง นอก อ่า นอกกำแพงเนี้ย ของโรงเรียนนี้ไม่สามารถที่จะเปิดมันได้ พังไม่ได้ อ่าฮะ ไม่สามารถพังมาได้ผมนะ อะไรก็ตามน่ะ ที่ ที่ไม่ อืม that's not read outside the school เหรอ read outside อะครับ outside the school อืม เดี๋ยวขอดูคำนี้แป๊บนึงนะครับ anything that does อืมมันไม่มีสิ่งไหนที่สามารถพาไปนอกโรงเรียนได้เลย ไม่มีสิ่งไหนที่จะทำได้เลย อือฮึ มีบางอย่างอยู่ครับ อย่างที่สองเลยก็คือ บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ดีหรืออาจจะไม่เป็นมิตรก็ได้นะนะ บางทีก็เป็นผีที่ที่อยู่ที่นี่แต่ก็เป็นคนดี แต่ก็เป็นวิญญาณดวงวิญญาณที่ดีอะฮะ อืม gentle spirit she is twilight the move kind ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นพวกวิญญาณที่ดีหรือว่าวิญญาณที่แบบ อืม ค่อนข้างจะแบบ อ่า เป็นมิตรอะครับ เขาจะเป็นดวงไฟสี สี อ่า สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน ไม่ใช่สีน้ำเงินดิ สีฟ้า <laughs> สีฟ้าขอโทษ พูดผิด เอ่อ <coughs> ส่วนสี อ๋อ พวกอันที่ในนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เป็นเหมือนไฟอะครับ มันเป็นแบบเหมือนเลือดอะอ๋อ โอเค ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล เยี่ยม เดี๋ยวเราไปห้องพยาบาล เอ๊ะ เสียงเพลงมันหายไปจริงนะเนี่ย หรือว่า หรือว่าไม่มีวะครับ มันกดเมนูต้องกด อี เอส ซี ผมปิดไปหรือเปล่า อ๋อ ไม่นี่ โอเค งั้นก็ไม่มีอะไรครับ เราต้องไปหาห้อง โอเค นี่ไงเพลงมาแล้ว <laughs> โอเค เราต้องเข้าฉากจริงๆด้วยครับ เอ่อ อันนี้ดวงไฟสีฟ้านี้เราคุยแล้วใช่ไหมอ่า ใช่ โอเค เราคุยไปแล้ว เดี๋ยวหาห้องพยาบาลก่อนครับ ตอนนี้ห้องพยาบาลอยู่ตรงไหน ผมก็จำห้องไม่ เอาละ เงียบอีกแล้ว อันนี้เป็น classroom เอ สี่ ครับ อันนี้เป็น basement โอเค ชั้นนี้ไม่ใช่ งั้นก็เดี๋ยวไปหาพวก อ่า นี่เราอยู่ชั้นสี่ป่ะ หรือว่าชั้นที่เท่าไหร่วะ จำชั้นไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปหาห้องพยาบาลก่อน แล้วก็ แล้วค่อยว่ากันอีกทีฮะ อันนี้ก็อ่านไปแล้วเนาะ อ่า it's hard เอ้ย it's hurt ไม่ใช่ it's hard นี่ก็อ่านไปแล้ว โอเค นี่ นี่ไปไหนวะเนี่ย อ๋อ โอเคครับ โอเค ขึ้นมาบนนี้สิ เอ่อ ห้องพยาบาลอยู่ไหนครับ อันนี้เป็น เอ่อ infirmary อ่า นี่ไงตรงนี้ครับ โอเค ใช้กุญแจเรียบร้อย โอ้ ทำไมสภาพมันดูแปลกๆเฮ้ย มีเทียนอยู่ตรงนั้นด้วยครับ เอ่อ อ๋อ save โอเค save ไปก่อนครับ กด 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 โอเค กดกลับ Examination อ่าฮะ What is there เขาต้องการทั้งหมดนี่เลยเหรอในประมาณนี้ครับ อืม ก๊อกน้ำ
そういえば喉乾いたな。
อ่าฉันก็ไม่ได้ อ่าเหมือนไม่ได้แบบไม่ได้หิวไม่ได้หิวน้ำหรอครับประมาณนี้ปะเดี๋ยว ดูแป๊บนึงนะ อ๋อฉันก็ไม่คิดหรอกนะว่าฉันก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องความกระหายน้ำสักหน่อยนะแต่ว่าฉัน น่าจะหมายถึงก็น่าจะหิวน้ำอะไรฮะ อ่าอันนี้เป็นรูปอ่าอวัยวะของมนุษย์นะครับ โอ้โห มันมีรูปให้ดูด้วยฮะ <coughs> นี่ก็ไม่แปลกครับอันนี้ปกติดีแต่มัน มันมีเลือดติดด้วยครับเหมือนมันบอกปกติมันต้องมันต้องไม่มีเลือดติดใช่ไหมมันต้องเป็นรูปแบบเป็นให้เห็นเป็นในนั้นไปเลยนะครับเป็นสีให้ดูไปเลยแต่อันนี้มี มันดันมีรูปติดมาซะงั้นเลยนะครับไม่ใช่มีรูปมีเลือดติดออกมาซะงั้นนะครับ นี่ก็นี่ก็ตู้อะไรไม่รู้ อ่า อ๋อถูกเป็นลายมือของใครบางคนครับมันเขียนว่าอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่ มันบอกว่าอ่าให้ อ่า ให้ทำความสะอาดนะครับให้ให้ล้างมือของ ของตัวเองด้วยอ่าสบู่โอเคเยี่ยมแล้วสบู่อยู่ไหน สบู่ oversizing a box of อ่าฮะ อืม จะลองเอามันมาไหมเหรออ่ะเอามามาสิ อ่าเป็น box of box of ไม้ เอ่อเป็นไม้ขีดกล่องไม้ขีดครับผมนะ กล่องไม้ขีดเหรอ อืมกล่องไม้ขีดไว้ทำอะไรวะก็ต้องส่องไฟนี่ใช่ไหมล่ะ ส่องไฟแล้วตรงเตียงนี้ <laughs> เตียงนี้ไว้ทำอะไรครับเนี่ยเข้าไปนอนได้ไหมเออเข้าไปนอนเนี่ยเข้าไปนอน <laughs> เข้าไปนอนนอนพัก แหมยังจะมีเวลามานี้อีกครับ ไม้ขีดเหรอเอ้านี่อะไรเนี่ยเอสอาร์การเดินทางอย่างสุดท้ายการเดินทางมัน โมเดล for in to dex ไม่มีทางที่จะ มันไม่มีทางที่จะแบบ ไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้เหรอ แล้วก็ไม่สามารถกลับมาได้ด้วย คืออะไรครับ อันนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย Alone with single แอลกอฮอล์อ๋อแอลกอฮอล์ครับ อืม Water come out มันพวกไอเทมนี้มันยังใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ Splash heater เอ่อ อืมเดี๋ยวก่อนนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรละ หรือว่าเรา มันต้องไปส่องในจุดที่แบบว่ามัน มันเรายังไม่ได้สำรวจเหรอครับ นี่ก็มันน่าใช้ได้เฉพาะตอนนั้นแหละแต่ไม่รู้ว่าใช้ตอนไหนอะครับ นี่ไม่เกี่ยว name tag list ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่หว่า มันจุดอันนี้เหรอ <laughs> จุดอันนี้ซ้ำได้ไหมเนี่ย Never Light Again ครับ ส่องแสงไม่ได้อีกแล้ว ไม่สามารถที่จะกลับมาส่องแสงได้เหมือนเดิม มันต้องเอาไปทำอะไรวะ กล่องไม้ขีดเหรอ มันมีจุดไหนที่มันมืดบ้าง โอเค แต่นี้จำได้ <laughs> จำได้ เอ่อ นี่เปิดไม่ได้ครับ เป็นห้องวิทยาศาสตร์ บางส่วนก็มืดบะ ตกใจเสียง บางส่วนก็มืด บางส่วนก็ไม่มืดนะครับ ไอโรงเรียนเนี้ย จริงอย่าเรียกว่าโรงเรียนเลยนี่สภาพมันไม่ใช่โรงเรียนแล้วเนี่ยตอนนี้ เอ่อ classroom สาม เอ ล็อกครับ อืม แล้วห้องนี้ทำอะไรวะ ห้องนี้ที่เราเข้าไปทำอะไร เอ่อ ห้องนี้ อ๋อ ห้องนี้ที่เราเจอไอ้วิญญาณตัวแรกนี่หว่า มันใช้ไอเทมไม่ได้อะครับ มัน มันไม่ต้องถึงแบบจุดที่มันจะใช้จริงๆแล้วมันจะใช้ได้อะ นี่ไปไหนวะ ศึก เอ้ย วิญญาณตัวนี้
ここで死ぬと永遠に
อ่าฮะ
死んだ瞬間 の痛みが続く。
S moment days ถ้าไปที่นี่ก็เหมือนในนั้นแหละ
成仏への道は
แต่ว่าไม่มีไม่มีค่าครับ
完全に閉ざされているからね。
ทำไมฉันถึงต้อง
どうして俺は。
ทำไมฉันถึงต้องตายล่ะ โอ้ นี่น่าจะเป็นคำพูดก่อนตายใช่ไหมครับ อ้าว ได้กุญแจที่ไม่ ได้กุญแจอะไรมาไม่รู้ด้วยครับ
死んだ瞬間の苦しみが
ฉันรู้สึกว่า
ずっとって。
พวกเราน่ะ อืม มีแบบ เอ่อ ฉันรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด อ่าฮะ ตลอดเลยอ่ะ
想像しないでおこうよ。
เอ่อ ให้ดีนะ ก็ไม่ ไม่ต้องคิดถึงพวกมันหรอกนะ อุ้ย ตกใจเสียงครับ อืม เสียงเดินไหม เสียงไอ้แผ่นไม้นี่แม่งโคตรน่ากลัวเลย เออ มีเสียงเพลงอันนี้มันค่อยดียังชั่วหน่อยครับ โอเค ตรงนี้เดินข้ามไม่ได้เนาะ เดี๋ยวต้องไป ไปไล่หาให้หมดเลย ไอ้ชั้นพวกนั้นอะไอ้พวก เอ่อ ไอ้ เออ ไอ้พวกชั้นนี่แหละฮะ <laughs> ดูให้หมด ดูให้หมดฮะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้กุญแจนี่มันคืออะไร มันไม่บอกด้วย มันเป็นแบบ มันเป็น unknown key อะครับ เนี่ย มันเป็น unknown key ต้องเป็นห้องที่แบบเราไม่รู้จัก เปิดมั่วๆไปแหละ เดี๋ยวก็แน่นั่นเอง ห้องนี้ใช่ไหม สาม เอ อ้าว เอ้า ใช่เฉยเลย โอ๊ะ อือหือ
どうしたの、ナオミ。
นาโอมิ มีอะไรหรือเปล่า
なんだろう。
ฉันไม่รู้มัน
胸が、
มันเหมือนกับว่า
今、一瞬心臓がズキッとしたの。
อ่า
なんか、嫌な予感がする。
เรดโซน
この部屋。
เหมือนกับว่าไอ หัวใจของฉันอ่ะ มัน มันยังไงอะครับ มันแบบ มันเต้นผิดจังหวะครับ ตอนที่ ตอนที่แบบ ตอนที่เปิดห้องนี้มาเหรอ อ๋อไม่ใช่ตอนที่แบบกุญแจมันแบบที่เราต้องหมุนกุญแจครับเอ่อตอนที่หมุนกุญแจอ่ะมันทำให้หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะน่ะ รู้สึกมีความรู้สึกที่ไม่ดีเกี่ยวกับห้องนี้เลยฮะ
うん、
อ๋อเชื่อฉันเถอะนะ
大丈夫だよ、きっと。鍵のかかってた部屋だよ。
ทุกอย่างน่ะโอเคนะ อ่าฉันหมายถึงว่าเอ๊ะอืม เธอก็รู้ใช่ไหมล่ะว่ามันหมายถึงอะไรอ่ะ
絶対重大な秘密が隠されてるよ、こういう部屋。ね、ね。
อ่าฮะ อาจจะมีสมบัติที่ซ่อนอยู่ก็ได้ อ่าฮะ
うん。
พยายามคิดในแง่ดีเข้าไว้เนาะ เราไม่เข้าไปก่อนได้ไหมเนี่ย ขอไป save ก่อนได้ปะ ขอไป save ก่อนได้ปะเออขอไป save ก่อนครับ กลับไปจุด save ไปหนึ่งจุด save ที่ใกล้สุดน่าจะตรงนี้แหละนะไม่ต้องไปตรงห้องไอห้องนอนหรอมั้ง แต่เหมือนตรงจุด save มันน่าจะนั้นว่าแบบเป็นพวกจุดที่ผีมันมาไม่ได้ปะครับแบบน่าจะเป็นจุด save อะเออจุด save อะจุดที่ปลอดภัยอะเออโอเคเดี๋ยวลอง ลองมาดูตรงห้องนี้ก่อนครับตรงห้อง นี้โอเคพร้อมแล้วเข้าไปเลยจะมีอะไรซ่อนอยู่นะ อืมไม่ใช่ห้องนี้ปะเอ้ยถูกแล้วนี่หว่ากูเหวออะไรของกูเนี่ย สภาพ เพลงดับแล้ว โอ้ โอ้
また人の亡骸だわ。
ศพของคนอื่นนี่นะ อ่าฮะมีข้อความเขียนไว้นะครับ ตรงพื้น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม อย่า อย่าไปดูที่ อย่าไปดูที่อ่า อ่าหนังสือพิมพ์ครับ
やっぱ出ましょう。この部屋なんか変だよ。
ฉันคิดว่าเราควรจะออกจากห้องนี้นะหรือหรือไม่ก็เราไม่ควรจะอยู่ที่เนี่ย
うん。
เออ
でも気になるな。新聞ってあれ？
โอเค ก็แค่ อ่าฮะอย่ามองไปที่ไอหนังสือพิมพ์
見てみようよ。
โอเคครับหนังสือพิมพ์ นี่ไงหนังสือพิมพ์ ดีนะไปดูไอ้นี่ก่อนถ้าถ้าดูตรงนี้ทีที่เรียบร้อยเนี่ย โอเคงั้นเราก็ไม่ต้องสนใจมันครับ Candle here เฮ้ยใช้ไม้ขีดไฟจุดไม่ได้เหรอ ใช้ไม้ขีดไฟเนี่ย อืม ขอดูใต้โต๊ะก่อนแล้วกันครับ ใต้โต๊ะก็ เอ้ยหรือว่าไอ้วิญญาณที่เราเจอตอนนั้นหาครับไอ้วิญญาณของที่ที่แบบที่แบบอ่า ที่มันร้องด้วยความเจ็บปวดตรงบันไดอ่ะ ที่มันมีไอ้ เรียกว่าอะไรวะ เก้าอี้มันขวางทางขึ้นไปอยู่ครับมันไม่เป็นของไอ้คนนั้นหรือเปล่า เอ๊ะแต่มันบอกว่ามันอย่ามองใช่ไหม แล้วมันจะไปดูตรงไหนอ่ะใต้โต๊ะก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ลองไปมองดูไหมเราเราขัดเราขัดคำสั่งอยู่ไหม เอ่อ อืมมันก็น่าลองนะครับ <laughs> มันก็น่าลองนะ แต่มันก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วนี่ใช่ไหมแล้วเข้ามาในห้องนี้ทำไมวะ อ่ะลองดูแล้วกันนะครับ เขาแต่เขาก็เตือนเราเนี่ยนะอ่ะดู เอา เอาไม่ใช่นี่หว่านี่มันเป็นแบบเป็นเหมือนในนั้นเฉยๆครับเป็นป้ายประกาศเหรอ โอเค N in the murder ฆาตกรเหรอครับถูกฆาตถูกลักพาตัว in murder ถูกฆาตกรลักพาตัวไป อ่าฮะชื่อที่ดีเหรอของโรงเรียน Heaven Host อ่าฮะ เริ่มต้นในฮะ เลือดของวันนี้ มีบางบางอย่างหายไปเหรอ เอ่อ ในอดีต อ๋อมีเด็กหายไปครับมีเด็กหายตัวไป น่าจะถูกลักพาตัวแหละเนาะ Emergency location อ่าฮะ Field Watch อืม ประมาณว่ายังไงอ่ะก็คือ อ่าพวกพนักงานสืบสวนนะครับ อืม ก็พยก็ได้ค้นหาพยายามค้นหาที่อยู่ของเด็กพวกนี้นะแล้วก็ ค้นพบพวกเขาในสภาพที่แบบเหมือน ไม่สามารถไม่สามารถนั้นได้ปะเออ อ๋อเป็นเจอเป็นในตอนที่เป็นศพแล้วอะครับ ศพของ คนพวกนี้อะฮะ อยู่ภายในอาคารโรงเรียนประถมอ๋อเจอวันที่สิบแปดกันยายนครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ประมาณช่วงประมาณเจ็ดช่วงประมาณอ่า ช่วงประมาณเจ็ดโมงป่ะ พี เอ็ม พี เอ็ม นี่มัน พี เอ็ม นี่ก็น่าจะเป็นตอนตอนเช้านะ เอ เอ็ม นี่เป็นตอนตอนกลางคืนนะครับ ใช่บอกว่า <laughs> ใช่บอกว่า <laughs> ช่างมันโอเคไป อ่าต่อโอเค Anthony S อืม แต่จากที่โรงเรียนได้พบเรื่องนั้นก็ นี่ catalog has file by chest นิ่ง อืม ประมาณว่าแบบ เจ้าหน้าที่ก็บอกบอกอาจารย์นะฮะพวกอาจารย์ อ๋อเหมือนกับว่ามีบางสิ่งเจอบางอย่างเหรอครับ เป็นสิ่งมีชีวิต แล้วก็ถือเหมือน เหมือนมีกรรไกรที่เปื้อนเลือดนะครับ ถือกรรไกรที่ที่แบบเปื้อนเลือดไว้อยู่ ศพแต่ละศพดูเหมือนจะมี อ๋อ เหมือนเป็นแบบเป็นแบบอ่า มีเป็นเกิดมาจากของมันนะครับ Serve and remove อะไรวะเนี่ย มันคำมันหายไปนะครับ เอ่อ
ひどい事件。
ไป
そういえば何か
ยังไงดีล่ะ
昔そんなことがあったって聞いたことがある。
ฉัน อ่า ฉันคิดว่าฉันเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนนะ
私たちまだ生まれてなかった時代の話だから
อ่าฉัน
よく知らないけどね。
ฉันไม่เคยนะสิ แต่ฉันคิดว่ามันคนมันมันมันคง มันคง เกิดขึ้นมาก่อนที่พวกเราจะเกิด จะเกิดมา อืม งั้นเราก็ไม่ เราก็ไม่ควรที่จะไปให้ความสนใจกับมันมากหรอกนะ โอ๊ะ นั่นไงไม่ให้ความสนใจกับมันมาก ฮะ เอาแล้ว โอเค นะฮะ ขอ ขอแก้นิดนึงนะตะกี้ ผมจำผิดนะฮะ พี เอ็ม มัน ไอ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ พี เอ็ม อ่ะ มันเป็น มันเป็นไอ้นี่เว้ย มันเป็นตอน ตอน เอ่อ เขาเรียกว่า ไอ้กูนึกออกตะกี้แล้วกูลืมอีกอะ กูลืมอีกอะเขาเรียกว่าตอน ตอนเท่าไหร่หรอวะ ตอนหนึ่ง อ่า หนึ่งทุ่ม เออ ตอนหนึ่งทุ่ม เพราะว่า ไอ ผมดูผิดนะฮะ ต้องเป็นตอนหนึ่งทุ่ม โอเค แล้ว เดี๋ยวนะ ประตูมันปิด What the fuck ประตูปิด เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ตลกแล้ว ไม่ตลกแล้ว เฮ้ย ไม่ตลกนะเว้ย ใครมันมาเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนวะ เอ้า ถ้า ต้องนี้เหรอ เดี๋ยว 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 มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ตรงนี้เหรอ อ้าว ประตูเปิดไม่ได้ครับ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องอ่านนี้อีกรอบเหรอ อ้าว living post อยู่โอ้ ไม่มีทางออกไปจากห้องนี้ เฮ้ย เพลง เพลงมาแล้ว เพลงมันมาแล้ว โอ้ จุดเทียนได้ไหมเนี่ย อ้าว เฮ้ย เฮ้ย เพลงมันดังขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตลก เฮ้ย ไม่ตลกนะ เฮ้ย เพลงมึงอย่าดัง มึงอย่าดัง เพลง มึงอย่าดัง มึงอย่าดัง เออ Day of Yoshizawa อาอาซุอาซุอาซุสะ อาซุสะวะ ปล่อยปล่อยฉันออกไป ให้ฉันออกไป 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 เปิดสิวะไอประตูบ้าที่มัน เอ่อ ให้ฉันออกไป อ๋อ มีเขียนตรงนี้อะครับ Let me out มันโอ้ยอะไรวะเนี่ย เออ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีทางไปจากห้องนี้แล้วตัวละครเราไม่พูดเลยเลยเหรอ อ้าว หรือว่าคือเราเราโอ๊ะ
出られないよ。
กูตกใจอยู่ๆก็มันไม่มีทางออกจากที่นี่
う
เออ
どうしよう。
เราทำไงกันดีล่ะ
っていうかさ。え、
เออ
え
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเธอหมายถึงอะไรอ่ะ
はあ、もう。
เออไม่ไม่ไม่มีอะไรเอาเดี๋ยว อะไร เมื่อกี้มองมาทางนี้มีอะไรไอ้นี่เหรอเนี่ยไอ้เนี่ยเอา เอานี่มาไม่ได้เหรอเอาไอ้ไอ้ไม้ขีดเอามาจุดให้มันมีแสงอ่ะ เดี๋ยวเราต้องทำไงเนี่ย โอ้ มึงเปิดแบบนี้กูกูไม่ตลกนะมึงเปิดให้กูแบบนี้กูรู้มึงจะทำอะไรกูอย่าอย่า โอเคโอ้
ああ、びっくりした
โอ้ย
もう。
โอ้ยนี่มันน่ากลัวมากเลยเนี่ย เออ อย่านั่นนะนี่จะไปดูอีก
あれ？ない、ないよ。
เออ เออไม่ไม่ it's อ่ะมันหายไป
何？
อะไรเหรอ
あゆみちゃんからもらった紙人形の切れ端。
ไอ ไอเจ้าอ่าไอ ไอเขาเรียกว่าอะไรวะไอตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กตากระดาษเออ ที่ฉันได้มาจากอะอายุมิ
ああ、
เออ
おまじないの？
เออ อืมเดอะเขาเรียกว่าอ่า ชาเหรอ เดอะ มันมันเป็นไปได้ไงประมาณนี้เหรอครับ
私のは学生証入れに入ってるけど。
อ่า still มันอาจจะยังอยู่ใน student ไอ ดี holder อ่ะ
うそー。あの時ポケットに入れたせいかな。
เออ ฉันใส่มันไว้ในอ่า ฉันใส่มันไว้ในกระใน ในเรียกว่าอะไรแล้ววะใส่ในกระเป๋าเออในกระเป๋าของฉันอ่ะ มันน่าจะตกสักที่ไหนมันน่าจะตกสักตกลงสักที่ไหนสักที่นี่แหละ
すぐちゃんとしまわないからだよ。
อ๋อนั่นแหละทำไมฉันถึง บอกให้เธอเก็บมันไว้ไงเล่า อ่า แต่ทำมันหายซะงั้นอ่ะเออฉันเศร้ามากเลยอ่ะเออ
しょんぼり。
แล้วไงต่อวะเนี่ย โอ๊ย ใจเสียงอะไรตะกี้ มันเป็นเสียงไอ้แมลงตรงนี้แน่เลยใช่ไหมเนี่ย อืมไอห้องพยาบาลเราได้แค่นี้มามันไม่มีอะไรแล้วเหรอ ห้องพยาบาล เนี่ยเอ้า ตกใจแล้วเสียงเพลงมันเปลี่ยนแบบนี้ด้วยเนี่ย เนี่ยตรงเตียงไม่มีอะไรแล้วเหรอตรงเตียงอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วจริงดิ ไอที่มันบอกว่าให้เราล้างมือด้วยสบู่เนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ แล้วสบู่ <laughs> สบู่ในห้องพยาบาลไม่มีเหรอหายไปไหนหมดเนี่ยแม่ง นักเรียนใช้หมดเลยหรือไงวะแล้วสภาพโรงเรียนแบบนี้ใครจะอยู่วะใครจะเอาไว้วะ กูนี่ก็พูดอะไรแปลกๆโอเคเซฟ กลับไป เอ้ย เดินติด หรือว่าเราต้องกลับไปในห้องนั้นอีกรอบหนึ่ง ลองไปดูในห้องนั้นอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เกลียดเวลาไฟมันดับแบบนี้มากเลยครับ <laughs> เกลียดความไฟดับแล้วก็มาสว่างแบบนี้มากเลย โอเค แต่ไม่เป็นไร ว่าค่อนข้างโอเค มันโอเคตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มันโอเคตรงไหนวะ ในห้องนี้มีอะไรอีกไหม มีเสียงอะไรด้วยอ่ะ อืม มันยังอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย เอ้า never this เอ้ย อะไรเนี่ย this room อะไรวะ เอ่อ you เอ้ยอะไรวะ อ่านไม่ออก ไม่ ไม่ได้เลยสักอย่างครับ เออ แล้วไอ้คำข้างบนนั้นหายไปยัง เอ้า ได้ name tag มาครับ ได้ name tag อะไรมาตะกี้ name tag list อ๋อ เป็นชื่อของไอ้พวกนี้ครับ ของไอ้ ไอ้พวก อ่า พวกศพพวกเนี้ย let me out let me out แสดงว่ายังอยู่ในห้องใช่ไหมไอ้วิญญาณคนเนี้ยอาซูอาอาโยชิซาวะอาซูอาซูสะเนี่ย น่าจะอยู่ น่าจะถูกตายอย่างนี้ปะมันคืออะไร เดี๋ยวขอดู name tag ก่อนสิ อ่า นี่ไงเอาไม่ใช่นี่หว่า นี่มันมิคามิอาซึกะคาโตะ เราได้ name tag ของ สามขีดหก ชินอาชิ โอ้โห โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับเกม Corpse Party part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอใหม่ part หน้าก็ part นี้ น่าจะไม่ค่อยเจอ ยังไม่ค่อยเจออะไรหลอนๆนะ เจอแค่แบบมัน มันบิวอารมณ์เฉยๆอะฮะ มันบิวอารมณ์ให้หลอน โอเคไว้เดี๋ยวเจอใหม่ part หน้าครับ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ไว้เจอใหม่ part หน้า part นี้ไว้เท่านี้ บ๊ายบาย